สวัสดีได้
อืมสวัสดีตอนเช้านะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็สิมาซิมซุปเชฟยันได้นี่ ซุปหยังก่อนครับนี่
ซีฟู้ดซุปครับผม
อ่าซีฟู้ดซุปนะครับ ผมก็บ่เคยกินหรอก อาจจะเป็นครั้งแรกในชีวิต
ครับผม ครับผม
เพราะว่าผมบ่ได้ถนัด อ่าเขาเอิ้นอาหารสไตล์อิตาเลียนบ่ครับ
ครับผม
เอออันนี้ผมก็บ่เคยกิน
ครับ ครับ
สิลองลองเบิ่งครั้งแรกอันนี้ผมผัดมาเองนะครับผัดลูกชิ้นธรรมดา
อันนี้คืออย่างนี้
ผัดลูกชิ้นเนี้ยลูกชิ้นเขาเอิ้นอิหยังปลาเส้นครับผัดปลาเส้น
ลูกชิ้นปลาเส้นนะครับเนาะเดี๋ยวอันแรกสม
นะครับ
ซิมซิมซุปก่อนครับ
บ่ผมสนใจอันนี้นี่แหละผมผมบ่เคยกินผมอยากจะดูว่ามันจะอิหยังแปลกๆแบบใดอันนี้บ่เคยกินสิมีมีมีหยังแหน่ครับ
ครับผมเอ่อ ครับผม ครับ ครับผม
มีกุ้ง
มีกุ้งหอยปูปลาปูพร้อมครับปูสดๆแล้วก็ไข่ปูครับผมอาหารทะเล
อ่ามีมีหมดเลยยกทะเลมาเลย ยกทะเลมาเลยอ่า
ยกทะเลมาใส่ในบนจานครับ
อ่านะครับเนาะผม
เชิญเชิญซดก่อนนะครับ
ครับผมสิจิ้มเบิ่งอันนี้ก็เพิ่งเพิ่งฟื้นมาครับ กินน้ำชาหลายเมื่อคืน
ครับผม อ๋อ
<laughs> ก็พอดี
ครับ
เชฟยันก็เฮ็ดซุปมาให้สด
ครับ
อ่า แก่แก่ซวงเนาะครับเนาะเพิ่นก็เพิ่นก็เพิ่นก็ส่วนอิหยังก็เพิ่นเอิ้นถอนก่อนเพิ่นว่าอ่าอ่า
ครับผมแกะซวง ถอนก่อนถอนก่อนค่อย อันนั้นเนาะ
อันนี้บ่เคยกิน
อันนี้ผมมีนี่ดีครับหางนกครับ
อ๋อห้างนกห้างนก
มันปิวมันจะพุ่นครับ อันนี้ก็เป็นสมุนไพรก็กันแต่ว่ากินไม่ได้ ครับผม หอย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 หมี
มันสิ เอ่อหีหมอย
ตักกับหอย
มันสิค่าคอ
โอ้ยทางวันเนาะ
ยกสดเล่นว่าค่ำเมื่อคืนนี่
ตอนแรกก่อนที่กินต้องเลียก่อน
อ่าโอเคครับโอเค
มันยังคอยจะมาติดคอเอาอ่าลองเลียเลีย เออ
อ่า
เห็นคือว่ะ แล้วก็ซดปัตตานีอืม
อืม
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 เป็นไงครับ คือหอยปะ
มันนัว
อืม
ละมุนแซ่บครับกลมกล่อม
อืม ครับผมก็จะมีไอ้ เครื่องก็จะมีหอมกระเทียม ครับผมก็ก็เติมครีมลงไป ง่ายง่ายครับ
อืม
อันนี้ง่ายอีหลี
ใส่มะเขือเทศ
ครับมะเขือเทศมะเขือเทศสดมะเขือเทศสดนะครับ แล้วก็ มะเขือเทศซอสมะเขือเทศปั่นทำจากมะเขือเทศจากสวนของเขาเนี่ย สวนของเขา
นัวนัวเลยครับนี่
ครับผมมันจะออกนัวๆแต่บ่บ่มีผงชูรสนะครับ
แม่นกลมกล่อมแซ่บเลยสมแล้วที่เป็น
ครับผม อันนี้ อันนี้ก็กินกับขนมปังครับ
เชฟ แก้ว
ครับผมจะไปนะครับเนาะครับผม
สุดยอดครับแซ่บดีแซ่บสุดยอด
ครับอืมถ้าใครไม่เคยกินก็จะเฝ้าตายเลยครับ กินแล้วก็จะเฝ้าตายกับเขา ครับ
อืมแปลกดีผมก็ไม่เคยกิน
กินแล้วก็มากินอีกครับ ถ้าว่าที่ให้มันเป็นไอ้ ไอ้ ซุปไทยเนาะบีบมะนาวเติมพริกป่นหรือว่าพริกแห้งก็จะเป็นจะเป็นเอ่อเป็นต้มยำเป็นคล้ายๆรสต้มยำนะแต่ว่านี่เป็นสไตล์ฝรั่งฝรั่งจะบ่มี
อ๋อฮะมีเปรี้ยวเป็นเผ็ด อืมอืมแบบนี้แซ่บครับ
จะบ่มีพริกจะบ่มีบักนาวครับนี่ก็คือซุปครับผม
ถ้ามีคนใส่เส้นสปาเกตตีไปก็เป็นสปาเกตตี
แม่นแม่นครับเป็นสปาเกตตี้ซีฟู้ดไปเลยทันทีเลยครับไปเอาเส้นลวกเอาจุ่มลงไปนั่นนั่นครับ
อืม แซ่บดีครับอร่อยเลยผ่าน
ครับผมผ่านนะครับผม
นัว
ครับผม เอ้าเสียงอะไรอ่ะ
เอาละขอกินข้าวก่อนครับ เดี๋ยวสิได้อาจสิอยู่อยู่อยู่อีกโดนครับอยู่อีกโดนครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับ
<laughs> ครับผม